เอาละครับทุกคนก็ด้วยความที่แฟนๆบางคนเนี่ยอยากเห็นลิซ่านะครับเล่นซีรีส์จีน ในตอนนี้ก็ได้หวังแต่ว่าในอนาคตนะครับจะมีคนพาลิซ่าเนี่ยไปเล่น ได้ลองดูในด้านผลงานการแสดงบ้างนะครับ หรือกลับกันอีกคำถามหนึ่งก็คือลิซ่าเนี่ยอยากแสดงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะพาไปดูว่าลิซ่านะครับจะมีสิทธิ์ขนาดไหนในการเล่นซีรีส์หรือว่าหนังจีน เพราะว่าเอาจริงๆนะครับถ้ามีผู้กำกับคนไหนเนี่ยสามารถเอาลิซ่าไปเล่นได้แอดมินว่ามันมีแต่ได้กับได้นะครับเพราะว่ากระแสลิซ่าเนี่ยมาแรงแน่นอน มาที่เรื่องแรกนะครับแอดมินว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนนั้นน่าจะจับตารอดู นั่นก็คือกำแพงทางด้านภาษานะครับที่ลิซ่าเนี่ยตัวของแฟนๆหลายคนนะครับอาจจะเห็นว่าเธอนั้นยังพูดภาษาจีนได้ไม่คล่องเท่าไหร่ ถือได้ว่าภาษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับในการแสดงหนังหรือว่าซีรีส์ของประเทศนั้นๆ อย่างเช่นพี่คนนี้นะครับเขาก็ได้บอกว่าถ้าลิซ่าเนี่ยจะแสดงหนังจีนนะครับสิ่งที่ลิซ่าต้องทำการบ้านก็คือต้องติวภาษาจีนนะครับอย่างเข้มข้นมากๆ เพราะว่ายิ่งเป็นการแสดงหนังแล้วเนี่ยยิ่งต้องใช้ความคล่องนะครับในการพูดจำบท หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าลิซ่านะครับแสดงเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้นักพากย์คนจีนนะครับมาพากย์เสียงทับ อันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเลย สรุปเลยก็คือมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับถ้าลิซ่าเนี่ยพูดภาษาจีนได้คล่อง เพราะว่าการแสดงหนังหรือว่าซีรีส์นะครับไม่ได้แค่จำบทอย่างเดียวหรือว่าพูดบทอย่างเดียว ยังจะต้องมีการสื่อสารกับทีมงานในกองนะครับหรือว่าผู้กำกับ และแอดมินสมมุติว่าถ้าลิซ่าเนี่ยเกิดได้เล่นซีรีส์หรือว่าหนังจีนจริงๆนะครับ เธอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีทักษะการเรียนรู้ด้านภาษานะครับไวอยู่แล้ว เช่นเดียวกับตอนที่เธอเนี่ยเพิ่งย้ายมาเกาหลีนะครับในรายการคุณวูดดี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอก็สามารถปรับตัวอยู่ในเกาหลีนะครับได้ตั้งแต่ปีแรกแล้ว เพราะฉะนั้นการทำงานซีรีส์หรือว่าการถ่ายหนังจีนเนี่ยเป็นปี อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลิซ่านะครับสามารถปรับตัวอยู่ในจีนได้ หรือว่าพูดภาษาจีนได้ อย่างคล่องมากขึ้นนะครับแล้วก็มั่นใจมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าลิซ่าเนี่ยเกิดรับหนังจีนหรือว่าซีรีส์จีนขึ้นมาจริงๆเท่านั้นนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยไม่ได้แสดงซีรีส์หรือว่าหนังจีนนะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น มาที่เรื่องต่อมานะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเช่นกันนะครับพอๆกับภาษาเลย นั่นก็คือสำเนียงนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าสำเนียงลิซ่าเป๊ะเนี่ยอะไรๆก็ดีแน่นอน ซึ่งจะสังเกตได้ว่าลิซ่าเนี่ยมีทักษะทางด้านสำเนียง พอๆกับทางด้านภาษาเลย ไม่ว่าเธอนั้นจะพูดภาษาอะไรนะครับเจ้าของภาษานั้นเนี่ยก็บอกว่าเธอนั้นสำเนียงดีแอดมินว่าแอดมินยังจำได้อยู่เลยนะครับในช่วงที่ลิซ่าเนี่ยเพิ่งเดบิวต์ไม่ว่าจะเป็นคนในเกาหลีนะครับหรือว่าทีมงานในเกาหลีเนี่ยก็บอกว่าลิซ่านั้นสำเนียงเกาหลีมากๆ คือฟังแล้วไม่เหมือนคนต่างชาติพูดนะครับเหมือนคนเกาหลีเนี่ยพูดเองเลยนะครับ มาที่สำหรับอีกเรื่องก็คือเรื่องที่3นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็สำคัญเช่นกัน นั่นก็คือทักษะการ acting นะครับหรือว่าทักษะการแสดง ในเมื่อมีทั้งภาษาแล้วก็สำเนียงแล้วนะครับถ้าเพิ่มทักษะการแสดงเข้าไปอีกเนี่ยแอดมินบอกได้อย่างเดียวเลยนะครับว่าเตรียมตัวรับความปังนะครับ ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ Blackpink เดบิวต์นะครับแอดมินว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นลิซ่านะครับรับงานแสดงแบบจริงจัง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทักษะการแสดงของลิซ่านะครับอยู่ในระดับไหนนั้นเนี่ยแอดมินว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ตอบยาก
Oh,
But
<chuckles>
it's happening.
yeah.
Maybe you could get a cameo.
Or Jisoo can get a cameo, but yeah, Would you act? Do you act? Am I wrong in saying that?
Can I act? I don't even know.
I don't <laughs> know. I know Jisoo like does K dramas. Like she's
ประมาณนี้นะครับแอดมินว่าเราต้องให้ลิซ่าเนี่ยไปหาคำตอบกันว่าเธอนั้นสามารถแสดงได้หรือไม่ เพราะว่าล่าสุดในแซ็กแซงโชว์นะครับลิซ่าเนี่ยก็บอกว่าเธอนั้นยังไม่รู้เลยว่าเธอสามารถแสดงได้หรือเปล่า แต่สำหรับแอดมินเนี่ยแอดมินว่าลิซ่านะครับมีทักษะการแสดงที่พอตัวอยู่ ดูจากการถ่าย MV หรือว่า Stage Presence นะครับลิซ่าก็ทำออกมาได้ดี มาที่เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้เนี่ยแอดมินว่าสำคัญมากที่สุดแล้ว นั่นก็คือตัวลิซ่านะครับต้องการที่จะแสดงจริงหรือไม่ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับพวกเราเนี่ยจะชินแล้วก็เห็นลิซ่านั้นผูกพันกับการเต้นนะครับแล้วก็ชอบการเต้นมากๆ ถึงขั้นที่เธอไม่ได้เป็นไอดอลนะครับเธอก็จะเป็นครูสอนเต้นแทน
อาชีพในฝันถ้าลิซ่าไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง
อยากเป็นครูสอนเต้นค่ะ
นี่แหละครับสิ่งสุดท้ายก็คือถ้าลิซ่าเนี่ยจะได้เป็นนักแสดงซีรีส์จีนหรือว่าหนังจีนสำคัญเลยก็คือลิซ่าต้องอยากแสดงจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อลิซ่าอยากทำอะไรแล้วเนี่ยความมุ่งมั่นของลิซ่านะครับจะพาลิซ่าเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้สำหรับใครเนี่ยที่ลุ้นว่าลิซ่านะครับจะได้แสดงหนังจีนหรือไม่ก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับเพราะว่าสำหรับในตอนนี้เนี่ย blackpink ก็น่าจะเริ่มยุ่งกับการเตรียมตัวการ comeback กัน สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ